สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมในเกม War Robots อีกเช่นเคยนะ ก็อย่างที่บอกครับผม ประมาณว่าตอนนี้เราถึงภารกิจสุดท้ายแล้วเนาะที่จะทำการรับ Scorpion Free ตรงนี้ครับ นี่ฮะ ภารกิจแบบ E น้องๆหลายคนว่าพี่ ถ้าทำเสร็จแล้วมันได้รับ Scorpion จริงไหม มันก็ต้องได้รับจริงสิครับผม เพราะว่ามันเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วนะฮะ ชนะ สิบห้า ครั้ง คุณก็ได้ Scorpion limited ตัวนี้ไปเลยนะ อ่าคนที่ทำภารกิจมาถึงจุดนี้นะครับผม ส่วนคนที่ดูคลิปผมเมื่อวานนะฮะ บางคนอ่านเอ่อไม่เข้าไปดูดูแล้วยังไม่เข้าใจหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ ก็คือมีคอมเมนต์เข้ามาถามบอกพี่ถ้าชนะ สิบห้า ครั้งนั้นได้ Scorpion เลยเหรอ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณอยู่ภารกิจไหนนะฮะ ถ้าคุณอยู่ภารกิจสุดท้ายนั้นได้ชนะ สิบห้า ครั้งก็ได้แน่นอนนะฮะ ซึ่งตอนนี้ครับ ของผมนั้น เหลืออีกแค่ครั้งเดียวฮะ ก็จะได้รับแมงป่องแล้วนะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่นให้เพื่อนดูครับผม ว่าลีลาการเล่นแมตช์สุดท้ายนั้นมันจะดีขนาดไหน ซึ่งบอกได้เลยว่า ผมเล่นโหมดปะทะฮะ ก็ ในที่สามมั่งที่สองมั่งที่หนึ่งมั่งก็โอเคฮะ ก็ผ่านมาได้เรื่อยๆนะ และส่วนหนึ่งก็น้องมาร์คมาแย่งเล่นก็ได้เรื่อยๆครับ นะครับ ก็มีประมาณนี้ฮะ และตอนนี้ครับ มินิอีเวนต์ก็คือการอัปเกรดหุ่นยนต์นะครับ ถูกลงนะทุกคนนี่ ถูกลงนะ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์โมดูล อันนี้เต็มแล้วเนาะลืมไป ดูอันอื่นครับ โมดูลด้วยนะ ปืนด้วยครับ นี่ฮะ ถูกลงหมดเลยนะ ก็รีบๆครับ ใครมีเงินมีทองก็รีบอัดกันเลยนะตอนนี้ครับ รีบอัพกันเลย รีบอัพกันเลยทุกคน นะครับ นี่ฮะ รีบอัพกันเลยนะ มันจะถูกลงครับ อือหือสี่สิบล้านเหลือสามสิบครับ ขนาดถูกแล้วนะครับเนี่ย โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ ว่าเกมนี้ผมจะได้แมงป่องไหม ไป เล่นกันแบบสดๆ เพียวๆฮะ กับโหมดตะลุมบอลครับผมนะ เล่นทีไรก็ชนะมาทุกทีนะ โหมดตะลุมบอลไม่มีปัญหานะครับผม ที่สามที่สองที่หนึ่งก็ได้ครับ นะเดี๋ยวดูสิครับว่าจับคู่นานไหมนะ ถ้าจับคู่นานเราก็จะตัดไป ถ้าจับคู่ไม่นานเราก็ไม่ตัดครับผม อ้าวมาแล้วฮะ จับคู่ไม่นานฮะ โหมดตะลุมบอลครับ เป็นโหมดที่ผมไม่ชอบเลยครับในเกมนี้นะบอกได้เลย ผมเองนั้นไม่ชอบโหมดตะลุมบอลครับ แต่จำเป็นต้องเล่นนะ อือหือระยะใกล้มีน่าจะเป็นน่าจะเป็นไต้ฝุ่นครับ นะฮะน่าจะเป็นไต้ฝุ่นนะ แล้วใครอีกตัวก็ไม่รู้ครับอยู่ใกล้ๆเราครับอุ้ย อุ้ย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 ยิงฮะ ลูกซองครับ อือหือลูกซองไล่ยิงฮะฮัลโหล ทางนู้นตายกันแล้วครับ ทางนี้โดนลูกซองไล่ยิงครับ โอ้โหเรียบร้อยครับงานนี้ครับ ตัวแรกของผมต้องใส่จะไม่ได้ครับ ดีนะเป็นตัวแบบ นี่ครับท่าทางจะอัพมาไม่เต็มครับ อุ้ยโดนความสามารถครับโอ้โหโดนแย่งคิวฮะ โดนความสามารถครับ ท่าทางจะอัพมาไม่เต็มนะเพราะเดินช้ามากๆครับสังเกตดูจากการเดินแล้วนะฮะ น่าจะอัพมาไม่เต็มครับ แต่เป็นปืนลูกซองครับแล้วก็ใส่ความสามารถคือ ability ที่รุนแรงฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราจะลอยเอาแตกเลยครับผม นี่ฮะยิงครับ เดี๋ยวเราจะลอยครับ เพราะไต้ฝุ่นนั้นมีความสามารถครับแต่เรามั่นใจปืนแล้วฮะ ใจเย็นๆครับการเล่นโหมดปะทะไอ้โหมดตะลุมบอลนี่ต้องใจเย็นๆครับ ต้องดูศัตรูรอบข้างครับผู้เล่นเล่นกันครบเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะพยายามยิงบินยิงไต้ฝุ่นตัวนี้ครับหนึ่งครับ ก่อนที่เขาจะปล่อย ability ใส่เรานะ แอบแอบไปครับ นี่ครับโอ้โหเกิดกันข้างๆครับนี่ครับเราโดน ability ก็จริงครับแต่เราแรงครับ นะฮะเราโดน ability ก็จริงครับแต่เราแรงครับแล้วนี่ใครเอ่ยฮัลโหล อ๋อเลเวแนนครับใช่ไหมเห็นไหมครับ เลเวแนนครับลำโพงฮะ ยิงครับนี่ฮะ ปืนเรายังแรงอยู่ครับได้สองตัวแบบนี้ได้ที่สองฮะ โอกาสที่จะได้ แมงป่องของผมนั้น ใกล้เข้ามาแล้วครับอีกแค่เจ็ดนาทีเท่านั้นฮะ ก็บอกได้เลยว่ารักษาชีวิตเอาไว้ครับนี่ครับ เขาพยายามยิง ability ใส่เราครับคือยิงเล่นระยะไกลนะ เมื่อตะกี้ฮะ เราจะยังอ่าเราลองใช้ตัวอื่นบ้างนะรักษาตำแหน่งครับที่สองที่สามได้หมดนะฮะยิงครับ นี่ฮะ ไปครับยิงรัวๆแบบนี้เลยนะ แหมคนไต้ฝุ่นครับ คนเล่นจะยิงผม กดนี่ครับกันความสามารถครับนี่ครับเขายิงแล้วฮะถ้าเขายิงแบบนี้แล้วปลอดภัยครับ บอกได้เลยว่าปลอดภัยฮะ เรียบร้อยฮะ ที่หนึ่งไม่ได้อุ้ยโดนใครยิงอ่ะฮัลโหล แตกเลยทุกคน ไม่ยอมครับ ไปฮะ นี่ครับระยะเจ็ดร้อยครับ อืม ตรงนี้ครับแรงครับแอบแรงฮะยิงครับ ยิงครับ โดดไปไหนฮัลโหล แหมติดครับติดครับ เอาใจเล่นด้วยนะ เอาใจเล่นนะฮะ ระเบิดตัวทิ้งครับโอ้โหมีแบบนี้เลยครับทุกคนครับนี่ฮะ บางทีโหมดปะทะที่น่าเบื่อที่สุดก็คือแบบนี้ครับ ยิงฮะ นี่ครับแบบนี้ครับแย่งคิวฮะแย่งคิวครับ นี่ครับแย่งคิวฮะเผื่อจรวดของเรานั้นจะทำงานครับ ปึ๊บปึ๊บถึงยังได้ครับนี่ครับจังหวะนี้ครับ ไม่ได้คิวฮะ ตกเป็นที่สามครับตอนนี้ครับ นี่ครับอย่างที่บอกครับระเบิดตัวทิ้งฮะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับการเราได้เหรียญหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ครับ ระเบิดตัวทิ้งเฉยเลยนะทุกคนก็เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โห นะครับน่าเกลียดฮะ นี่ครับ แต่หลังไม่สนฮะคุณจะระเบิดตัวทิ้งจะวิ่งจะยังอุ้ยโดนความสามารถครับ โอ้โหมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยมองไม่เห็นครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ไม่สวยแล้วฮะ เราเปลืองครับเราเปลืองเหรียญนะ เราเปลืองเหรียญนะครับผม มาอีกแล้วครับได้ยินเสียงลูกซองแบบนี้น่าจะเป็น เอ่อโอโรชิติดลูกซองตัวเดิมนะฮะ น่าจะเป็นติดลูกซองตัวเดิมครับ ผมไม่ได้ไม่ดีก็ระเบิดตัวทิ้งครับโอ้โห เล่นแบบนี้ฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราต้องใช้จังหวะที่โล่งฮะนะครับ ไอตัวที่สองครับ ไอตัวที่หนึ่งนะ มันฆ่าไปครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะ อ่อนๆกับเพื่อนนะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเก็บทีเดียวสองตัวเลยนะทุกคนให้มันยิงกันเข้าไปครับ นี่ครับบินแล้วฮะ เก็บนี้ก่อนเลยครับ ยังไงฮัลโหล ไม่ได้ครับอือหืองานเข้าแล้วฮะ ทำไม่ได้แบบนี้ครับ กระสุนจะหมดนะฮะยังไงครับนี่ครับพอใช้ความสามารถฮะโอ้โหโดนลูกซองแล้วโดนยิงข้างหลังครับ เรียบร้อยเลยฮะ โดนลุมอีกแล้วครับอะไรกันเนี่ย โดนลุมตลอดครับ นะ ดวงไม่ดีฮะเราต้องรักษาไว้อีกสี่นาทีครับ เหรียญจะหมดแล้วนะทุกคน ไอ้ลูกซองนี่นี่แสบจริงๆครับ นะครับ โดนยิงข้างหลังอีกนะ เดี๋ยวครับนี่ครับเขาไม่ยิงกันนะทุกคน อ๋อเขายิงไม่เห็นครับระยะไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าเล่นแบบไหนกัน เล่นยังไงกันวะเนี่ยมาแล้วฮะฮอกครับไอ้เจ้าฮอกเมื่อกี้นะครับทำเรานะฮะ ทำเรานะครับผม เดี๋ยวเราจะเผาให้ดิ้นเลยครับ นะครับบอกได้เลยฮะ เดี๋ยวผมจะเผาให้ตายเลยครับนี่ครับ นี่ฮะ มาอีกแล้วครับลูกซองครับเสียงตุ้มๆมาอีกแล้วฮะ นี่ครับ อือหือมันมาไวครับเพราะว่ามันมีสไลด์ฮะ แตกครับโอ้โหลูกซอง เจ็บใจฮะบอกได้เลยครับ ลูกซองธรรมดาทำไมแรงจังเลยนะครับผมบอกได้เลยนะฮะ นี่ครับดูครับลูกซองธรรมดานะทุกคน ที่เราใช้แล้วไม่แรงครับ นะที่คนอื่นใช้แล้วแรงจริงๆครับต้องพูดแบบนี้เลยนะครับ มาที่ฮัลโหล มา มาแล้วครับ นี่ครับ ที่คนอื่นใช้แล้วแรงดีฮะที่เราใช้แล้วไม่แรงครับ มันจะเล่นมุกเดิมฮะลูกซองครับ ยิงฮะเหมือนกันเลยครับ เจ็บปวดครับ ยิงใส่แล้วครับหมั่นไส้ฮะไม่รู้ทำไงครับ เจอลูกซองอัดอีกแล้วครับนี่ครับ นี่ฮะลูกซองลูกซองมาร์คครับ มาร์คครับที่สามอยู่นะ เรายังไม่ต้องห่วงครับที่สามอยู่ครับสองนาทีฮะลุ้นขี้แตกเลยครับ เจอแบบนี้ครับหมั่นไส้ลูกซองสุดๆนะฮะ ลูกซองมาร์คครับ แต่ตัวธรรมดาฮะตัวนี้อีกตัวครับเดี๋ยวลงมาเราจะยิงครับเสร็จเราแน่ฮะ บอกได้เลยครับยังไงก็ตายครับ เราไททันนะฮะ เรียบร้อยอ้าวไม่ได้คิวเฮ้ย มีแบบนี้ด้วยเหรอวะ อืม ออกมา ยิงฮะ ออกมาไหมระยะใกล้ๆเนี่ยมา ยิงครับ เอานะครับ จะได้ไหมฮะ กะจะเกมเดียวเพื่อปิดฉากไปเลยครับนู่นครับเขาไปทางนู้นครับเขารู้ว่าตัวเราเป็นไททันนะ แม่ <coughs> ไม่เป็นไรครับเพราะเหลือที่หนึ่งที่สองกับที่สามเท่านั้นนะฮะ คิดว่าเราน่าจะได้โดยที่ไม่มีปัญหาใดๆครับ เดี๋ยวถ้าผมอาจจะยิงฮะ มันไส้ครับเป็นการส่วนตัวครับ อือหือปิดตาฮะ เดี๋ยวมันต้องเปิดครับ นี่ฮะ เรียบร้อยครับเราแย่งคิวไปฮะ แกล้งครับแกล้งครับ แกล้งแย่งคิวไปฮะ แล้วยังไงครับผม แค่ที่สองนี่ผมก็พอใจแล้วครับอ้าว นะครับน่าจะเป็นตัวไททันครับตัวใหญ่นะชาเลนก้าครับอันนั้นเดินผ่านครับเดินผ่านครับเมื่อกี้ไม่เห็นนะเสียดายครับทุกคนเมื่อกี้ไม่เห็นครับ แอบยิงครับอือหือเนียนครับดูครับ นะฮะแอบยิงครับแอบยิงครับ แหม่ฝีมือจริงๆนะฮะ นะฝีมือจริงๆครับ ทำเป็นที่โล่งๆสักหน่อยนะ ผมจะใช้ออจุนยิงให้แต่นี่มันเป็นที่โอ้โหยิงยุบครับยุบครับ แหม่ลูกซองไอ้ทันเดอร์ครับใครเอาไปใช้เอาไปใช้ได้นะทันเดอร์ครับ ทันเดอร์แอบแรงนะฮะ ยิงฮะ ถ้าที่สองตายแล้วอาจจะนี่ครับที่หนึ่งตายไปแล้วฮะ เรียกได้ว่าบอกตรงเลยว่าอ้าวเอาเขาเหมือนกันครับหญิงฮะ หญิงครับ ไททันเหมือนกันครับผม เขาเก็บเหรียญมาเยอะนะเพราะเขาฆ่าไปเยอะครับเพราะฉะนั้นหุ่นเขาไม่หมดหรอกครับผม อุ้ยโดนยานแม่ครับตายไหมโอ้โหหลบไม่พ้นครับเกือบตายนะทุกคน เอาอันนี้เหลือหน่อยเดียวครับยังไง เรียบร้อยฮะ ก็เป็นอันจบครับ ผมได้อันดับสามนะก็ประคองมันจนได้อันดับสามครับบางทีก็เจออาวุธที่แรงกว่าบ้าง คนเก่งกว่าบ้างนะฮะบอกได้เลยว่า แล้วก็เจอเหตุการณ์แปลกๆอย่างเช่นการระเบิดหุ่นทิ้งครับ ทำให้เรานะไม่ได้คิวนะ นี่แหละฮะคือเหตุผลที่บางทีผมก็เบื่อโหมดปะทะนะแต่ถามว่ามันใช้ได้ดีไหมนี่นะครับผมก็ใช้โหมดปะทะ ทั้งหมดเลยนะในการทำภารกิจ อ้าวแล้วเกมเป็นอะไรเอ่ย นี่ฮะตกลงยังไง ตกลงยังไงเอ่ยจะไม่ให้แมงป่องผมหรือไงครับ นี่นะครับ เออมันต้องให้แล้วจังหวะนี้นะครับ จะมัวโหลดอะไรอยู่ครับผม แหมเดี๋ยวถึงเวลาบอกสัญญาณไม่เชื่อมต่ออีกอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะโฆษณาไว้ดูทีหลังนี่ครับเรียบร้อยฮะระบบปฏิบัติการ E มาถึงเลเวลสิบห้ากันแล้วโอเคกันไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะไปรับดู quest ฮะว่าจบแล้วนะนี่ครับไม่เหลือแล้วนะแล้วเราก็จะไปรับแมงป่องกันเลยฮะ แบบนี้เลยยูฮูเราก็ได้แมงป่องมาแล้วฮะไปอีกหนึ่งตัวครับนี่ครับรับทั้งหมดนะฮะ แจม รับมาแล้วแมงป่องนะครับได้สักทีนะฮะ นี่ครับเป็นแมงป่อง limited นะฮะอ่ะแคปรูปไว้หน่อยครับ เอาไว้ทำหน้าปกนะ โอเค แบบนี้เลยครับผมนะก็เพื่อนๆที่กำลังทำอยู่หรือเสร็จแล้วก็ดีใจด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูครับแมงป่องนั้นผมมีเยอะแล้วนะฮะ ก็มีหลายตัวแต่ก็ทำภารกิจไปพร้อมกับเพื่อนๆครับ เพื่อให้ได้ นะก็ทำภารกิจนะฮะเราเป็นคนรีวิวเราก็ต้องรีวิวไปเรื่อยครับการทำภารกิจครับสองตัวแล้วนะ สีตัวธรรมดาหนึ่งตัวครับ ตัว limited หนึ่งตัวแล้วครับอีกตัวหนึ่งนั่นนะ แล้วก็ได้มาใหม่อีกหนึ่งตัวครับก็จะเก็บเอาไว้งั้นนะฮะ ถ้าจำเป็นแล้วค่อยขายครับนี่ครับ ถ้าเกิดเราต้องการอัปเกรดที่สูงๆเราก็ขายครับซึ่งจริงๆผมไม่ค่อยขายหุ่นนะครับไม่ค่อยขายหุ่นขายปืนนะฮะก็เล่นแค่เลเวลแปดเลเวลเก้านะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมการเล่นสนุกๆแบบนี้นะฮะก็บอกได้เลยว่าสนุกมากๆเลยแล้วเราก็ทำภารกิจเรียบร้อยแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ